พาแม่ไปหาลุงเต่าหน่อยได้ไหมคะ
น้องแก้วมาลงนะครับ ใครอยาก
ไม่เอาเหรอคะ
ดาราหลบมาหน่อยลูก
Dara Family
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าประตูทางเข้านะคะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่นาวาฟาร์มวิลเลจค่ะ วันนี้นะคะน้องมีภารกิจพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ในขณะที่รอคุณย่าซื้อตั๋วนะคะ น้องก็เดินดูของเล่นเลยค่ะ
งูยักษ์งู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องกับคุณแม่เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่
วันนี้นะคะเราอยู่ที่
ไปลอยชมกัน
ฟาร์มนาวาวิลเลจนะคะ
สนามเด็กเล็กนะครับ
วันนี้น้องดารานะคะมีภารกิจมาตามหา
หรือสวนสนุกของเด็กๆทีมจากน้องนาที
ลุงเต่า
ไปชมงูยักษ์นะครับ
ดูซิว่าวันนี้นะคะ
เราจะนำออกมาโชว์ 3 ตัวน้องนาทีเชิญค่ะ
น้องดาราจะทำภารกิจได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ที่เนี่ยเขามีสัตว์อะไรบ้างเนาะเพื่อนๆ
มาถึงก็เจอจูราสสิกพาร์คเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
น้องดาราจะพาไปดูไดโนเสาร์นะคะเพื่อนๆ อุ้ยนี่คืออะไร โอ้ไดโนเสาร์เหรอคะ โอ้ อุ้ยจับได้ไหมคะ อุ้ย เวลาจับโดนอะไรคะอ๋อโดนฟันเลย แล้วนี่คือตัวอะไรคะเนี่ย อุ้ยเต็มเลยไดโนเสาร์เต็มเลย
ในสวนนี้มีไดโนเสาร์หลายตัวมากๆเลยค่ะ
เผือกนะครับเป็นงูเหลือมสีเหลืองทอง
อุ้ยอะไร
คอยาว
สัตว์คอยาวเหมือนอะไร
เป็น แล้ว
เหมือนยี อะไรยีราฟ
งูเผือกของเราก็มี1ตัวนะครับ
เฮ้ยทีเล็กเหรอไหน
น้อง งูเข้าถึงเต้าบวย
อันนี้คือตัวอะไรคะ อ๋อทีเล็ก
เรามีน้องจอย น้องเข้าถึงก็
อ๋อโดนลาวาเหรอคะ
นะครับ
เอาละระวัง
น้องจอยเป็นงู exotic นะครับ exotic อีกหนึ่งชนิดนะครับ
ทำแบบจะหล่น
เป็นงูตัวเล็กนะครับเล็กแต่ตัวนะครับ ราคาไม่
เมื่อกี้มีลาวาน่ากลัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาลุงเต่ากันดีกว่า
เด็กๆไม่ต้องกลัว
อยู่กันหนูจังเลย
บอกว่างู
เราไปดูล่างกันดีกว่าแล้วงานหนูอยู่กัน
นะครับหลายคนกลัวนะครับ ของเราจะแสดงมานานนะ
หิวขนมเหรอคะ
มีความ
อุ้ยแต่ละคันนั้นอะไรอ่ะ
เชื่องระดับหนึ่งนะครับ
นั่นคืออะไรอ่ะนู้นอ่ะโหสวนน้ำเป่าลมเลยเหรอ
มีความเชื่อง ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
หิวเหรอคะ จะไปไหนนะคะ
จะไปหาร้านแก้วอาหาร
หิวเหรอคะ
ไม่หิวค่ะ
ไหนดูท้องสิ โอ้หิวเลย วันนี้ดารามีภารกิจอะไรจำได้ไหมคะ
ภารกิจตามหาลุงเต่า
โอ้ยังจำได้ อยู่หนู หุยดารามีน้ำตกด้วยพาแม่ไปดูน้ำตกหน่อยได้ไหมคะ
เวลาผ่านไปแล้ว 3 นาทีนะครับ
หุย ดาราได้ยินเสียงไหม หุยได้ยินเสียงไหมคะ
ปิกาปี้
เสียงอะไรคะ
เด็กๆที่เพิ่ง
ตรงนี้นะคะเป็นน้ำตกซึ่งเป็นทางเดินเข้าไปยังคาเฟ่บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ พาไปเร็วอันสุดท้ายอึ๊บ อึ๊บ
และแล้วน้องก็เดินผ่านสะพานน้ำตกมาได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่น้องรอคอยนั่นก็คือไอศครีม น้องเนี่ยชอบกินไอติมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ปิกาปี้
เอาให้ปู
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้พวกเราขอพักกินไอติมกันก่อนนะ เพราะว่าน้องเนี่ยหยิบไอติมให้ตัวเองแล้วยังหยิบให้คุณปู่กับคุณแม่ด้วย น่ารักมากๆเลย บรรยากาศที่เนี่ยร่มรื่นมากๆ แถมยังมีสวนน้ำให้เราลงไปเล่นไม่ต้องกลัวจมนะ เพราะว่าเขามีชูชีพให้เราใส่ด้วย แล้วสัตว์ที่เนี่ยหลากหลายชนิดมากๆ ให้อาหารก็ได้ เพื่อนๆลองมาเที่ยวดูนะ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย สนุกสุดๆเลยตอนนี้น้องพักหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าน้องอ่ะจะยังจำภารกิจได้หรือเปล่า
ภารกิจเราคืออะไรคะ
ตามหาลุงเต่า
หนูคิดว่าเราจะเจอลุงเต่าไหมคะ
ไปหาแกก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ จะหาแกะก่อนเหรอคะ ได้เลย
มาแล้ว น้องแกะคงจะหิวหญ้าแล้วนะครับ รอบนี้ไม่มีใครผิดหวังนะครับ
ว้าว น้องแกะมากันแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยปล่อยน้องแกะมาเที่ยวที่ลานกว้าง เพื่อให้กินหญ้าแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้สัมผัสขนนุ่มๆของน้องแกะเลย
เลี้ยงกัน เป็นอุตสาหกรรมนะครับ เป็น
ไม่เอาหรอไม่ต้องกลัว
น้องแกะพันขนนะครับพัน
แม่ไม้จะลองให้น้องจับขนหน้าแต่ว่าน้องเนี่ยไม่ยอมเลย
ดาราขา
ไป ก็จะ
พาแม่ไปหาลุงเต่าหน่อยได้ไหมคะ
น้องแกะมาตูมนะครับ ใครอยากให้อาหารน้องแกะเรียนเชิญลูก
ได้ไหม นั่นตัวอะไร ตัวอะไรคะ
สนับสนุนนะครับ
แพะอ๋อ
เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เอ
มาสนับสนุนค่าอาหาร
ดาราจะหาลุงเต่าเจอไหมเนี่ย
ให้น้องแกะกัน
ลุงเต่าอยู่ไหนนะ
น้องจะได้เจอลุงเต่าหรือเปล่า เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ดาราหาเราจะไปหาลุงเต่าอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไปดูซิ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ไปดูซิ ไหนดูซิมีลุงเต่าหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นมันเต่าเฉยๆอ่ะ
เต่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ
เห็นเม่นไหมเนี่ย
กลัวไหม นี่ไงเข้ามาดูใกล้ๆสนุกมาแล้ว ไหนเม่น
เจ้าตัวเล็กนอนหลับอุตุสงสัยน่าจะอิ่มแน่ๆเลย
ใช่ tiger หรือเปล่าอ่ะหรือเขาเป็นตัวอะไรอ่ะเขาเหมือนเสือเลยนะ แต่เขาอันตรายนะเขา dangerous นะคะ วิปู่ต้องไปดูก่อนเหรอว่าเขาคือตัวอะไรอ่ะ
ไหนเข้าไปดูซิ
เขาคือแมวป่า เขาคือแมวป่าอะไรอ่ะแมวป่าเซอร์วาล วายหรืออะไร จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> ไหน
ตอนนี้น้องก็แวะเล่นกับกิจกรรมต่างๆระหว่างทางที่จะไปหาลุงเต่านะ แล้วก็มาเจอเจ้าแพะตัวน้อยน่ารักจังเลยปุกปุยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเนี่ยจะวิ่งไปตรงไหนอีก
เฮ้ย อะไรอะคะ โอ๊ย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  ยกขึ้นสูงๆค่ะ ยกนมให้เขาหน่อย โอเค
ตอนนี้น้องกำลังป้อนนมเจ้าแกะตัวน้อยนะเพื่อนๆ เจ้าแกะเนี่ยกินใหญ่เลย
ดารากำลังทำอะไรคะ กำลังทำอะไรคะ
ป้อนนมแกะค่ะ
อ๋อ ป้อนนมแกะเหรอคะ
ป้อนนมเสร็จแล้วนะคะ คุณปู่ก็พาน้องมาดูตรงคอกว่าจะมีตัวอะไรบ้าง
ดารา
ติดลมมา
มีเพื่อนมา
เพื่อนมาเฮ้ย
ตื่นเต้นนิดนึงนะครับเป็น
เฮ้ย
นะครับ
น่ารักจังเลย
เจ้าน้องแพะตัวนี้ก็เดินตามน้องดาราไม่ห่างเลยจ้า
ดาราขาไปหาลุงเต่ากันต่อกันดีกว่า
ภารกิจลุงเต่ายังไม่สำเร็จแต่ว่าน้องเนี่ยก็แวะหาเพื่อนๆหลายตัวมากๆเลย ซึ่งตัวนี้นะก็คือนกกระจอกเทศคอยาวมากๆเลย
อุ้ยอุ้ยเขามองมาเขามองมาด้วย เขามองมาทางนี้ด้วย โอ้ยเขาสูงมากเลยเฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว เฮ้ยระวังนะคะระวังนะคะใหญ่มากเลย
เจ้านกกระจอกเทศคอยาวยืนนิ่งเป็นหุ่นเลย
ดาราเป็นตัวอะไรคะเนี่ย อ๋อเป็นตัวตลก
ฟลามิงโก
สวัสดีเนาะ
สวัสดีเจ้านก
สวัสดีค่ะน้องดารา
ลงมาด้วย นกยูงพีคอก นี่ไงฟลามิงโก้ก็ยืนขาเดียวด้วยเห็นไหม เห็นไหมครับเขายืนขาเดียวด้วย เดี๋ยวก่อน
15 นาที
ฮะเจออะไรคะ
15
อุ้ย
15 นาที
จะป้อนลุงเต่า
โอ้ยลุงเต่า เราทำภารกิจสำเร็จหรือยัง
แล้วเราเจอลุงเต่าแล้ว
เราเจอลุงเต่า
ภารกิจสำเร็จแล้วเหรอคะ
ในที่สุดน้องก็ตามหาลุงเต่าจนเจอตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ยเจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย
นะคะปู่เจอนกแก้วแล้วที่ดาราอยากเห็นไปดูกัน
อุ้ยนี่ไงนกแก้ว สวัสดีนกแก้ว
สวัสดีจ้า อร่อยไหมจ้า เขาแทะไม้กินใหญ่เลย
บรรยากาศดีแล้วกิจกรรมก็ยังสนุกมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวเลยนะ
ไม่เอาบอกครูสิหนูไม่เอา
น้องดาราตั้งใจจะเดินข้ามสะพานแม่น้ำนะ แต่พอเดินขึ้นไปถึงจริงๆเนี่ยขามันสั่นเดินไปไม่ไหวจริงๆ ขอลงดีกว่า
ไม่เอาเหรอคะ
พอขาแตะข้อสะพานเท่านั้นแหละร้องเลย มาแล้วค่ะ
และแล้ววันนี้ภารกิจตามหาลุงเต่าก็เสร็จสมบูรณ์ วันนี้น้องดาราได้เจอกับเพื่อนๆน้องสัตว์มากมายหลายชนิดเลย แล้วมาพบกันใหม่ภารกิจหน้า
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องดารากับแม่ไม้ด้วยนะจ๊ะใส่กำลังใจ
โอเค
ด้วยนะ บ๊ายบาย